ตัวแทนสภาทนายความระบุชาวบ้านไม่เชื่อว่าตัวเองสู้กับอำนาจรัฐและผู้มีอิทธิพลได้ ด้านนางสุนีชัยรสระบุว่ากระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าทำให้คดีอุ้มหายไม่คืบหน้าในงาน100 วันบิลลี่หายตัวไป เครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมเขตงานตะนาวศรีจัดงานผูกข้อมือเรียกขวัญเดือน 9กินข้าวหอ100 วันบิลลี่หรือนายพรจีรักจงเจริญแกนนำชาวบ้านกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ห้วยแม่เพรียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีหายตัวไป นางสุนีชัยรสรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.ปาฐกถาระบุว่าการถูกบังคับให้สูญหายหรือการอุ้มหายถือเป็นคดีอาญาและต้องเร่งรัดตรวจสอบอย่างจริงจังโดยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องซึ่งกระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าของไทยเป็นอุปสรรคและไม่สามารถแก้ปัญหาหรือตามหาผู้ถูกอุ้มหายได้ รองประธานคปก.ยังเรียกร้องให้รัฐไทยลงสัตยาบันการถูกบังคับให้สูญหายลงนามสัญญาและประกาศสัตยาบันด้วยการคุ้มครองมิให้บุคคลถูกบังคับให้สูญหายกับนานาชาติและต้องยอมรับว่าชนเผ่าอยู่ร่วมกับผืนป่ามาหลายชั่วอายุคนและดูแลรักษาผืนป่าได้ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องสำรวจพื้นที่ป่าและที่ทำกินของชุมชนที่ทับซ้อนอยู่ใหม่ให้ชัดเจนโดยผู้ที่ไม่มีที่ทำกินต้องได้รับที่ทำกินเพื่อดำรงชีพได้
เป็นการอพยพที่ผิด คือตอนนี้มันไม่ใช่แค่บอกว่าจะมาแก้ไขเยียวยาเล็กๆ แต่ความเป็นจริงก็คือรากฐานของปัญหาคือการอพยพนั้นผิด เพราะว่าเราอยู่มาก่อน แล้วก็ทั้งกฎหมายก็ถือว่าเมื่อเราอยู่มาก่อนเราก็มีสิทธิ์ แต่อำนาจของรัฐเนี่ยมักจะคิดว่า ฉันเขียนเส้นวงไว้แล้ว ฉันมีสิทธิ์อพยพพวกคุณ และอพยพเนี่ยก็จะอพยพยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องจึงโดนกระทำสองส่วนว่าหนึ่งการอพยพที่ไม่เป็นธรรม การอพยพที่ละเมิดสิทธิ์ ซึ่งอันนี้ถ้าพูดโดยหลักของสิทธิมนุษยชน สิทธิชุมชนเนี่ย ต้องจับพี่น้องเรากลับไปอยู่ที่เดิม คือเข้ามาอยู่ตรงไหนก็ต้องเอาเขาไปอยู่ที่นั่น เพราะนั่นเป็นวิถีชีวิตของเขาเขาอยู่มายาวนาน
ด้านนายสุวิทย์เชยอุบลประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนและอุปนายกฝ่ายปฏิบัติการสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวถึงกระบวนการทางกฎหมายกับกรณีบุคคลสูญหายโดยระบุว่าแกนนำชาวบ้านอย่างบิลลี่มีความสำคัญหากเป็นอะไรไปกระบวนการการต่อสู้ของชาวบ้านจะหยุดชะงักและชาวบ้านปักใจเชื่อว่าตัวเองไม่มีศักยภาพพอที่จะต่อสู้กับอำนาจรัฐและผู้มีอิทธิพลได้ยิ่งไม่มีแกนนำยิ่งไม่มีความหวังที่จะต่อสู้และได้รับชัยชนะ นายสวิทย์เชื่อว่าการคุกคามหรืออุ้มแกนนำชาวบ้านเกิดจากอำนาจรัฐและผู้มีอิทธิพลโดยใช้มืออาชีพปฏิบัติการส่วนกฎหมายอาญาของไทยในเรื่องนี้ยังไม่มีความชัดเจนอีกทั้งพยานก็ไม่กล้าเปิดเผยตัวเพราะเกรงอันตรายและหลักฐานในกรณีอุ้มหายก็มักจะไม่ค่อยมีหรือหลงเหลือให้สืบค้น จึงต้องนำกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์มาช่วยพิสูจน์ด้วยที่สำคัญศาลมักจะไม่ค่อยรับฟ้องคดีอุ้มหายหรือรับฟ้องแล้วแต่ก็แพ้คดีพร้อมเรียกร้องให้พนักงานสอบสวนยืนหยัดในความยุติธรรมและเอาจริงเอาจังกับการดำเนินการในกรณีอุ้มหาย
คืออย่างกรณีของคุณวิลลี่เนี่ยพอหายตัวไปเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยมัน เราปรากฏว่าเราก็ยังหาอะไรที่เป็นพยานหลักฐานไม่ได้ ส่วนหนึ่งที่จะ นำไปสู่เนี่ยการที่จะดำเนินคดีในทางอาญาได้ มันก็ต้องอาศัยพวกนิติวิทยาศาสตร์ต้องอาศัยพวก DNA ว่าบุคคลพวกนี้เสียชีวิตแล้วที่บางครั้งเนี่ยพอหายไปเนี่ยพอเราไปยื่น เพื่อดำเนินคดีต่อศาลศาลก็บอกว่ายังไม่มีหลักฐานว่าเขาตาย คุณจะเอาอะไรมายืนยันว่าเขาได้ตายไปแล้วไอ้ตรงนี้คือปัญหาใหญ่
จากนั้นมีพิธีผูกข้อมือประจำปีของชาวกะเหรี่ยงเรียกขวัญเดือน 9 กินข้าวหอ 100 วันเรียกขวัญบิลลี่กลับมา ทั้งนี้บิลลี่หายออกจากบ้านพร้อมรถจักรยานยนต์ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งนางพินนภาพฤกษาพันธ์ภรรยานายบิลลี่ได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรแก่งกระจานและทราบข่าวครั้งสุดท้ายว่าบิลลี่ถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจับกุมฐานมีน้ำผึ้งป่าไว้ในครอบครองและนางพินนภาได้ขอให้ศาลจังหวัดเพชรบุรีไต่สวนฉุกเฉินพร้อมกล่าวหานายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องต่อการหายตัวไปของบิลลี่แต่ศาลได้ยกฟ้องเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะยืนยันว่านายชัยวัฒน์ยังควบคุมตัวนายบิลลี่ไว้